เกมเมอร์ที่เป็นสาวก Apple รุ่นใหม่ๆ และกำลังมองหาอะแดปเตอร์ที่สามารถชาร์จไฟไปด้วย และรองรับหูฟัง สามจุดห้า โดยไม่มีปัญหาเวลาเปิดไมค์คุยกับเพื่อน ต้องดูคลิปนี้ ก่อนจะเริ่มแกะกล่องกันครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ รายการ The Unbox แกะกล่อง แกะกล่องดี แกะกระโดนกลับมาพบเพื่อนๆอีกแล้วครับ คลิปนี้ครับ สิ่งที่ผมจะมาแกะกล่องลองใช้งานให้ดูนั้น เกมเมอร์ที่ใช้ iPhone และ iPad ต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอนครับ เพราะผมจะมาแกะกล่องเจ้า belkin สามจุดห้า Audio Charge RockStar ตัวนี้นี่เองครับ แล้วเจ้า belkin ตัวนี้ครับมันมีประโยชน์ยังไงครับ เดี๋ยวผมอธิบายง่ายๆ สั้นๆให้ฟังครับ เจ้า belkin ตัวนี้ครับคืออะแดปเตอร์ที่ทำให้ iPhone หรือ iPad ของเพื่อนๆเนี่ยสามารถใช้หูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรรุ่นเก่าๆในการฟังเพลงเล่นเกมหรือดูหนังครับพร้อมกับสามารถชาร์จไฟไปพร้อมกันได้ครับ ตอนนี้ครับ Apple ครับได้เอาช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า ออกครับ แล้วก็เหลือช่องชาร์จ Lightning แค่ช่องเดียวเท่านั้นครับ ทีนี้ครับเวลาเราจะดูหนังฟังเพลงหรือเล่นเกมครับ เราเลยต้องมีตัวนี้ครับ นี่ครับเขาเรียกว่า lightning to Headphone Jack ครับ หรือที่ผมเรียกภาษาบ้านๆว่าหางหนูนั่นเองครับนี่ครับ เพื่อนๆที่อยากจะดูหนังฟังเพลงครับ โดยหูฟัง สามจุดห้า รุ่นเก่าเนี่ยต้องมีเจ้าตัวนี้ครับ แต่ในเมื่อเราอะดูหนังฟังเพลงไปเรื่อยๆแล้วแบตเราหมดเราทำยังไง เราไม่สามารถชาร์จไปด้วยแล้วก็ฟังเพลงไปด้วยครับ เพราะเราต้องดึงตัวแจ็คหางหนูเนี่ยออกครับ แล้วก็เอาตัวสายชาร์จเนี่ยมาเสียบเข้ากับรูนี้ครับ ทีนี้ครับมันก็จะเกิดปัญหาเวลาเราชาร์จแบตเนี่ยเราไม่สามารถเล่นเกมหรือดูหนังไปได้ด้วยครับ แต่ครับถ้าเรามีเจ้า belkin ตัวนี้ครับนี่ครับเราก็จะสามารถฟังเพลงเล่นเกมดูหนังด้วยหูฟังแจ็ค สามจุดห้า แล้วก็สามารถชาร์จแบตไปพร้อมกันได้ครับ เอาละครับหลายคนครับฟังมาถึงตรงนี้ครับอาจจะมีข้อแปลกใจครับว่าทำไมต้อง belkin ครับและอะแดปเตอร์จากจีนที่ราคาไม่ถึงร้อยเนี่ยมันใช้ไม่ได้เหรอแบบนี้ครับนี่แบบนี้ครับนี่แบบนี้ครับจริงๆแล้วมันใช้ได้ครับสองตัวนี้แตกต่างกันยังไงครับตัวหนึ่งครับด้านด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นช่อง Lightning สองช่องครับนี่ Lightning สองช่อง ส่วนตัวหนึ่งครับเป็น Lightning ช่องหนึ่งครับไว้ชาร์จแบตครับแล้วก็เป็นหูฟัง สามจุดห้า แบบเก่าครับซึ่งสองตัวนี้ถ้ามีคนถามว่าใช้ได้ไหมบอกเลยครับว่าใช้ได้ครับแต่มีข้อเสียครับเดี๋ยวผมเริ่มจากตัวขวาก่อนครับตัวขวาครับถ้าเราใช้งานแบบฟังเพลงดูหนังปกติเนี่ยแล้วก็ชาร์จไปด้วยเนี่ยมันได้ครับแต่เมื่อไหร่ที่เราเอามาใช้เล่นเกม พับ จี Mobile หรือ Call of Duty เนี่ยเวลาเราเปิดไมค์ครับเสียงเกมจะไม่ออกที่หูฟังครับเสียงเกมจะไปออกที่ลำโพงของ iPhone แทนครับพูดแล้วไม่เห็นภาพครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเล่นเกม พับ จี Mobile ดูครับเริ่มแรกครับผมก็นี่ครับเสียบชาร์จเข้าไปที่ตัวนี้ก่อนนะครับนี่เสียบสายชาร์จ Lightning แท้จากไอ Apple นะเข้าไปในนี้ก่อนแล้วก็หูฟังครับหูฟังแบบ สามจุดห้า ปกติครับอ่ะตรงนี้ครับเสียบเข้าไปครับ โบ๊ะนี่เรียบร้อยมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับแล้วเราก็เอาด้านนี้ครับด้านนี้เสียบเข้าที่รูของ iPhone ครับป้าบเข้าไป โอเคเรียบร้อยตอนนี้ครับเสียงไม่ออกลำโพงแล้วเสียงมาออกที่หูฟัง HyperX เรียบร้อยแล้วอ่ะดูที่มันชาร์จได้ไหม อ่ะตอนนี้มันไม่ขึ้นชาร์จครับ มันต้อง เสียบแน่นๆนิดนึงอ่ะเสียบแน่นๆแล้วขึ้นแล้วอ่ะพอขึ้นปุ๊บเสียงเกมทั้งหมดมาที่หูฟังแล้วครับแล้วก็ชาร์จไปได้ชาร์จไปด้วยได้เล่นไปด้วยได้ครับถ้าเราเล่นในลักษณะนี้เอาแค่ฟังเสียงไม่พูดกับเพื่อนมันโอเคครับแต่เมื่อไหร่ที่เราพูดกับเพื่อนเดี๋ยวผมเดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงมุมขวาตัวนี้ครับตอนนี้ผมปิดไมค์อยู่เห็นไหมแล้วในเมื่อสมมุติเราจะมีจังหวะที่เราต้องคุยกับเพื่อนเราจะเปิดไมค์อ่ะผมเปิดไมค์ให้ดูโบ๊ะ เปิดไมค์ปุ๊บนี่ครับได้ยินไหม ตอนนี้ครับเสียงเกมมันไม่ได้ออกที่หูฟังผมแล้ว มันไปออกที่ลำโพงนี่น่าจะได้ยินอยู่แล้วเราก็ไม่สามารถสื่อสารกับเพื่อนได้เพราะมันพูดไม่ได้มันจะตัดการใช้งานของหูฟังทิ้งทันทีนี่แหละครับคือข้อเสียของเจ้าอะแดปเตอร์จากจีนตัวนี้ครับแล้วถ้าเป็นตัวอย่างนี้แหละครับใช้ lightning สองรูครับถ้าเราใช้อย่างแบบนี้ครับนี่ครับที่เป็นสองรูอย่างนี้ครับแล้วถ้าเราสมมุติเราใช้ตัวไอตัวหางหนูตัวเนี้ยเสียบหูฟังไปด้วยโบ๊ะเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เสียบเข้าไปที่ตัวอะแดปเตอร์จากจีนตัวนี้อ่ะเสียบเข้าไปปุ๊บอีกข้างหนึ่งครับก็เหมือนเดิมครับเสียบชาร์จ นี่อย่างนี้ผมบอกเลยครับว่าแบบเนี้ยใช้งานได้ชาร์จไปด้วยเล่นไปด้วยแล้วก็เปิดไมค์จากหูฟัง สามจุดห้า ได้เช่นเหมือนกันครับแต่ครับของจีนครับยังไงมันก็มีข้อเสียครับตัวนี้ครับข้อเสียอย่างแรกคือมันจะไม่ค่อย support ครับในเมื่อไอตัวตัวเนี้ยมันเป็นเกี่ยวกับการจ่ายไฟเข้าเครื่องครับในเมื่อของที่ไม่ได้มาตรฐานอย่างของจีนเนี่ยผมว่ามันจะส่งผลระยะยาวกับการชาร์จแบตของเครื่อง iPhone ของเรานะและผมเคยเจอแล้วว่าเวลาผมเล่นไปเรื่อยๆแล้วผมชาร์จไปด้วยเจ้าตัวเนี้ยเครื่องผมมันเอ๋อครับมันกดไม่ค่อยติดทัชไม่ค่อยติดแล้วก็เครื่องร้อนผิดปกตินี่ครับคือข้อเสียของเจ้าอะแดปเตอร์จากจีนตัวนี้ครับเอาละครับหลังจากผมเจอปัญหาจากเจ้าตัวอะแดปเตอร์จากจีนทั้งทั้งสองแบบเรียบร้อยแล้วผมก็เลยต้องลงทุนหน่อยครับในเมื่อเราจะจริงจัง gaming ก็ลองลงทุนนิดนึงครับผมก็เลยไปถอยเจ้านี่ครับที่อย่างที่บอกครับ belkin สามจุดห้า Audio Charge RockStar มาลองใช้ดูครับทำไมผมต้องลงทุนซื้อตัวนี้ล่ะครับเพราะมันมีมาตรฐาน เอ็ม เอฟ ไอ ครับนี่ครับโลโก้นี้คือมาตรฐาน เอ็ม เอฟ ไอ ครับนี่เห็นไหม เอ็ม เอฟ ไอ เนี่ยถ้าเรียกยาวๆก็คือมาตรฐานก็คือ Made for iPhone หรือ Made for iPad นั่นเองครับแบรนด์ที่ได้รับมาตรฐานหรือได้โลโก้แบบนี้คือแบรนด์ที่ Apple น่ะไว้วางใจให้ผลิตสินค้าที่มาใช้กับสินค้าของตัวเองครับผมก็เลยตัดสินใจซื้อมาลองใช้ดูครับแล้วก็มาลองทดสอบดูว่ามันสามารถใช้กับ iPhone แล้วสามารถเปิดไมค์ที่เสียบกับ สามจุดห้า ในรูเนี้ยได้จริงหรือเปล่าครับนี่ผมยังไม่ได้แกะนะนี่แกะเลยดีกว่า นี่ครับแกะออกมาแล้วนี่เปิดกล่องมาเลย unbox กันเห็นเห็นตรงนี้แหละครับรูดออกมาครับของในกล่องครับไม่มีอะไรละนี่ในกล่องอ่ะมีชิ้นหนึ่งอ่ะแกะออกมาให้หมดไม่มีอะไรครับหน้ากากล่องเป็นประมาณนี้ครับบอกหมดครับว่ามันสามารถใช้กับ iPhone รุ่นไหนได้บ้างครับนี่ครับตั้งแต่รุ่นไหนรุ่นที่เจ็ด แปด เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ เอส Max เอ็กซ์ เอส ได้หมดแล้วก็ สิบเอ็ด ไม่ได้เขียนแต่ผมว่าน่าจะได้เหมือนกันก็คือรุ่น เจ็ด ขึ้นไปแหละอ่ะดูที่อุปกรณ์ในกล่องครับมีอะไรกันบ้างครับก็นี่ครับมีเจ้าตัวนี้ครับเจ้าตัว belkin สามจุดห้า Audio ครับแกะกันดูดีกว่าว่ามันใช้ได้จริงไหมครับนี่แกะมาเลยครับปุ๊บใหม่แกะกล่องมากครับนี่ครับใหม่เอี่ยมครับเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆครับแล้วก็ตรงนี้ครับเขาจะบอกวิธีการใช้งานคร่าวๆครับว่าตรงนี้ใช้อะไรได้บ้างครับตรงนี้ครับรู สามจุดห้า ครับส่วนตรงนี้ครับตัว Lightning ครับเขาบอกเลยว่าหูฟังแบบ Lightning อ่ะใช้ไม่ได้นะครับรูนี้ครับใช้ได้เฉพาะเสียบไฟเท่านั้นครับโอเค เดี๋ยวเราไป test กันดูว่ามันสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่าครับเริ่มจากตอนแรกครับผมเสียบชาร์จก่อนนี่ครับเสียบชาร์จไปที่รู Lightning ครับปุ๊บครับอ่ะลองเสียบเข้าไปที่เครื่อง iPhone ครับนี่ครับเสียบเครื่อง iPhone ครับปุ๊บ โอเคครับ นี่ครับเห็นไหมครับขึ้นชาร์จปกติแล้วโอเคต่อไปครับเดี๋ยวเราเข้าไปที่เกม พับ จี Mobile ครับโอเคครับตอนนี้ครับเสียงออกมาที่ตัวลำโพงนะครับนี่ออกมาที่ลำโพงตัวนี้ครับต่อไปครับเดี๋ยวเราจะใช้หูฟัง สามจุดห้า เสียบเข้าไปที่ตัว belkin ตัวนี้ครับเสียบเข้าไปครับ โอเคครับตอนนี้ครับเสียงออกมาที่หูฟังเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ครับนี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับต่อไปคือประเด็นสำคัญแล้วครับว่ามันจะสามารถเปิดไมค์ในเกมได้หรือเปล่าครับเหมือนเดิมครับเดี๋ยวผมไปเข้าไปที่เชียร์ปาร์คครับโอเคครับตอนนี้ครับเสียงมาทุกอย่างครับเสียงมาชาร์จเข้าครับโอเคเสียงมาชาร์จเข้าครับต่อไปสิ่งที่เรารอคอยครับคือมันจะสามารถใช้ไมค์ได้หรือเปล่าครับผมจะลองเปิดไมค์ให้เพื่อนๆดูครับแล้วดูว่าเสียงในเกมมันจะออกตัวหูฟังเหมือนเดิมและใช้ไมค์ได้หรือมันจะออกที่ลำโพงเครื่องครับเปิดเลยเปิดไปที่ ไมค์ออครับตอนนี้ผมเปิดไมค์เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับเสียงไม่ตัดจากหูฟังครับไม่ออกไปที่ตัวลำโพงครับเดี๋ยวเราไปลองพูดกับคนในเกมดูว่าคนในเกมจะได้ยินเราหรือเปล่าครับสวัสดีครับฮัลโหลครับสวัสดีครับ นี่ผมไหมครับฮัลโหลครับไม่มีใครตอบครับน่าจะปิดไมค์กันหมดแต่สังเกตดีๆครับตรงนี้ครับนี่นี่นี่เห็นไหมครับไมโครโฟนขึ้นอยู่แสดงว่ามันใช้ไมค์ได้ปกติ อ่าโอเค โอเคครับหลังจากเรา test กันเรียบร้อยแล้วปรากฏว่ามันใช้ได้จริงครับใครที่กำลังจะซื้อครับผมแนะนำเลยว่ารีบซื้อได้เลยครับหาซื้อได้ที่ไหนครับมีหลากหลายร้านมากๆที่วางขายเจ้า belkin สามจุดห้า mm Audio Charge RockStar ตัวนี้อยู่ครับซึ่งไอ้เจ้ารุ่นนี้ครับจริงๆแล้วมันมีสองรุ่นนะมันมีรุ่นที่มันเป็น สามจุดห้า แล้วก็เป็น Lightning เลยแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งครับเป็น Lightning กับ Lightning เหมือนกันครับใครใช้หูฟังแบบไหนก็สามารถซื้อมาลองใช้กันดูได้ครับส่วนราคาครับตัวที่เป็นตัว สามจุดห้า ครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับราคาเนี้ยผมอิงจากเว็บ Apple นะส่วนอีกตัวนึงครับตัวที่มันเป็น Lightning ทั้งสองช่องครับเผื่อใครที่แบบว่าอยากใช้หูฟังแบบ Lightning แล้วก็ชาร์จไปด้วยเนี่ยซึ่งในเว็บ Apple ราคากลางอยู่ที่ครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทครับจะราคาสูงกว่าตัว สามจุดห้า สองร้อย บาทครับส่วนใครครับที่คิดว่าไอตัวอะแดปเตอร์แบบนี้มันราคาสูงไปไหมครับกับราคาทั้งพันกว่าบาทครับผมบอกเลยครับว่าถ้าเพื่อนงบน้อยจะซื้อแบบตัวนี้ครับตัวจีนแดงตัวนี้ครับแล้วก็ซื้อตัวหางหนูแล้วมาแปลง หูฟังแบบ สามจุดห้า ที ก็ได้ครับ แต่ผมไม่รับประกันความปลอดภัยกับเครื่อง iPhone ครับ เพราะ iPhone เราที่เราใช้อยู่เนี่ย มันเครื่องไม่ใช่ร้อยสองร้อยครับ มันเครื่องหลักหมื่นครับ ฉะนั้นการที่เราจะใช้อุปกรณ์ดีๆเนี่ย มันมีผลต่อเครื่องเราครับ เราควรจะซื้ออุปกรณ์ที่มันรองรับ iPhone ของเราอย่างเต็มที่ครับ ผมว่ามันคุ้มครับ ยอมเสียนะครับ อีกอย่างครับ ตัว Belkin ตัวนี้ครับ เราซื้อในราคาพันกว่าบาทเนี่ย มันรับประกันถึง สอง ปีเลยนะครับ ผมว่ามันคุ้มมากๆครับ เอาละครับ หวังว่าคลิปนี้ครับจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับ ยังไงครับก็ช่วยนะครับ ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกผมด้วยนะครับ ผมเนี่ยอยากมี Subscriber ที่มันมากกว่านี้ครับอ่ะส่วนรายการ The Unbox แกะกล่องครับ คลิปหน้าผมจะเอาอะไรมาแกะกล่องอีกครับ ก็รอติดตามได้เลยครับ รับรองครับจะมี gadget มีอุปกรณ์มีของดีๆครับ มาแกะกล่องกันให้ดูครับ ส่วนคลิปนี้ครับ ผมจอห์นวาร์กต้องลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ